สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา unpack คือสินค้าแอร์เข้าใหม่นะฮะ เริ่มจาก Scirocco ก่อนเลย ตัวนี้เป็นฟองน้ำ ห้าสิบ นะครับ หน้าตาเหมือนเดิม ฟองน้ำก็จะเป็นฟองน้ำพรุนสีแดงเหมือนเดิมเลย ลองชั่งน้ำหนักแผ่นสี่เหลี่ยมกันดู เจ็ดสิบ กรัมครับผม ฟองน้ำ สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แข็ง ห้าสิบ ดีกรี ลองจับดูก็แข็งแต่ว่ามีช่วงให้ยุบได้อยู่ อ่าลองมาวัดความหนารวมหน้ายางดูก่อน สามจุดห้า โอ้ สามจุดหก เมื่อกี้บีบแรงไปหน่อย ต่อไปเป็น Tiger นะฮะ ตัวนี้มาฟองน้ำ สี่สิบเจ็ด หนา สองจุดหนึ่ง เหมือนกัน Tiger นี่หน้ายางจะสูงกว่า Scirocco นะฮะ นิดหน่อย ทำให้ speed ลูกเยอะกว่านะครับ น้ำหนักยาง สี่ เอ่อ เจ็ดสิบเอ็ด กรัม ยางรวมฟองน้ำหนา สามจุดหก มิลลิเมตรนะฮะ อย่างที่บอกว่ามันสูงกว่า Defender มาสองฟองน้ำนะครับ ตัวนี้เป็น สี่สิบสาม นะฮะ หนา สองจุดหนึ่ง เหมือนกัน น้ำหนักยางอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะครับ เท่ากับ Tiger เลยนะฮะ สามจุดแปด มิลลิเมตร รวมยาง เกือบ max นะฮะ ทากาวเข้าไปก็ สี่ มิลพอดี ต่อไปตัวนี้นิ่มสุดนะฮะ สี่สิบเอ็ด Defender ชื่อก็บอกแล้วว่าเน้นรับนะครับ แต่ว่าชนสู้ก็ได้ ฟองน้ำสี่สิบเอ็ดจะหนาแค่ เอ่อ จะหนักแค่ หกสิบแปด กรัม หนาเท่ากันนะครับผม
แปลว่า Scirocco หน้ายางบางสุดนะเนี่ย
เพราะงั้น Scirocco จะตีกระชากได้โอเคสุดนะ เพราะว่าด้วยหน้ายางที่บางนะ มันจะไม่ดีดลูกออกไปเกินไปครับ ก็ยางเข้ามาใหม่ สี่ รุ่นนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นไม้นะครับผม Air Dynamic นะฮะ ตัวนี้เหมือนเดิมครับ คาร์บอน สี่ ชั้นนะครับ หน้าไม้เป็นโกโตะย้อมสี feel แน่นๆเลย มีคาร์บอนให้ สี่ ชั้นนะฮะ sweet spot ก็จะกว้างหน่อย แต่ว่า feel อาจจะแอบกระด้างนิดนึงนะฮะ น้ำหนักจะอยู่ประมาณ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสอง นะครับ ตัวนี้สุ่มมาได้ แปดสิบเก้า นะฮะ ความหนา หก มิล ไม่หนาไม่บางไป สมัยนี้ประมาณนี้กำลังดี โอเค ใครอยากรู้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ถามได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย